สวัสดีค่ะ และในวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งสุดยอดธุรกิจไทย ที่สามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้ ด้วยการเป็นดอกไม้อันดับหนึ่งแห่งอุตสาหกรรมการส่งออกไม้ดอกไม้ประดับไทยค่ะ นั่นก็คือกล้วยไม้นั่นเอง นอกจากกล้วยไม้จะเป็นอันดับหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรม การส่งออกไม้ดอกไม้ประดับไทยแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราก็ยังเป็นอันดับต้นๆในการส่งออกดอกกล้วยไม้สู่ตลาดโลก โดยปริมาณและก็มูลค่าที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ และในปีนี้ค่ะเราก็ได้มีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการกล้วยไม้เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ สิบสอง เพื่อมุ่งหวังให้เกิดการร่วมมือกันระหว่างประเทศ ในการอนุรักษ์และก็พัฒนากล้วยไม้ในแถบเอเชียแปซิฟิกค่ะ เราไปฟังรายละเอียดจากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรกันเลยค่ะ
ในการจัดครั้งนี้เริ่มต้นจากครั้งแรกๆของการจัด Asia Pacific Orchid Conference เนี่ยต้องการให้มีการรวบรวมเอาผู้ที่สนใจในวงการกล้วยไม้ทั้งนักวิชาการผู้ประกอบการพี่น้องเกษตรกรที่เกี่ยวข้องในวงการกล้วยไม้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพราะว่าวิวัฒนาการของการเจริญเติบโตกล้วยไม้มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ชนิดดอกทรงดอกลักษณะสีองค์ประกอบของสีองค์ประกอบของช่อดอกอะไรเงี้ยซึ่งวงการกล้วยไม้เนี่ยทราบกันดีว่าความต้องการสาวกล้วยไม้มันเปลี่ยนจำเป็นที่นักปรับปรุงพันธุ์ดีผู้ประกอบการผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการวิวัฒนาการตามไม่ทัน
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
ประเทศไทยเสนอตัวเรื่องนี้ขอเป็นเจ้าภาพเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆคือต้องการให้โลกได้เข้าใจและแสดงออกให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีศักยภาพ
อืม
ในการผลิตกล้วยไม้ขณะปัจจุบันเนี่ยเราก็ส่งออกปีหนึ่งมากกว่า สามพัน ล้านบาทเป็นที่ยอมรับในเวทีวงการกล้วยไม้โลก
ครับ
ได้แสดงออกให้ทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีการเจริญก้าวหน้าทางวิชาการมีการปรับตัวมีการดำเนินการกิจกรรมหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับกล้วยไม้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักๆที่ประเทศไทยเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ถามว่าประเทศไทยจะได้อะไรความเชื่อมั่น
ครับ
ของกล้วยไม้ไทยการจัดการครั้งนี้เราใช้สโลแกนก็คือ Orchid and Human Being
ครับ
กล้วยไม้เนี่ยจะเป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งโลกได้การสร้างความเข้าใจโดยใช้กล้วยไม้เป็นเครื่องมือซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้กล้วยไม้เป็นสื่อทำความเข้าใจทำความรู้จักกันให้คนทั้งโลกได้รู้จักและเข้าใจโดยใช้ประเทศไทยเป็นเวทีตรงนี้ครับมันจะเป็นโอกาสของประเทศไทยที่นำเสนอให้คนทั้งโลกได้รู้จะมีการรวบรวมเอากล้วยไม้พระนามต่างๆที่ได้รับพระราชทานจากพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาจัดแสดง
ครับ ครับ
โอกาสอย่างนี้มันไม่ได้เกิดง่ายๆนักอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยห่างจากครั้งนี้เกือบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้กว่าจะประเทศไทยจะได้มีโอกาสรับเกียรติเป็นเจ้าภาพ
โอ้ ครับ
อีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆครั้งนี้ก็เหมือนกันที่ประเทศไทยใช้เวลาถึงหกปี ในการเตรียมการแล้วใช้เวลาอีกหกปีเป็นสิบสองปีในการที่จะร้องขอการเป็นเจ้าภาพการจัดครั้งนี้มีความสำคัญมากต่อการพัฒนากล้วยไม้ก็เรียนเชิญนะครับถามผมว่าใครบ้างคือบุคคลเป้าหมายทุกคนที่เป็นคนไทย
ครับ ครับ
เป็นเพื่อทุกคนที่ให้ความสนใจกล้วยไม้และทุกคนที่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องกล้วยไม้มากกว่าปกติ
ครับ ครับ
มากขึ้นกว่าที่เราเข้าใจว่ากล้วยไม้แค่ดอกไม้สวยๆงามที่จริงกล้วยไม้น่ะมันเป็นสื่อของความสัมพันธ์ของคนทั้งโลกได้ครั้งนี้เรามีผู้ประกอบการจากทั่วโลก
ครับ
เราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพาณิชย์ที่จะจับ Business Matching ให้
ครับ
ถ้าเป็นท่านเป็นผู้ผลิตกล้วยไม้เป็นผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้อยู่แล้วนะครับมีคนจากทั่วโลกมาถึงตรงนี้ท่านไม่ต้องเดินทางออกไปหาลูกค้าไกลเลยท่านสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ของท่านและกล้วยไม้ของท่านเนี่ยกับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
ครับ ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นนะครับบุคคลที่ถือว่าเป็นสุดยอดวงการกล้วยไม้อย่างศาสตราจารย์ระพีสาคริกเนี่ย
ครับ
วันนี้ท่านอายุเก้าสิบหกปีแล้วท่านยังเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดงานเป็นหนึ่งในบุคคลที่วันที่ผมไป present ขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเนี่ยภายใต้การหนุนหลังของท่านศาสตราจารย์ระพีสาคริกซึ่งตรงนี้ถือว่าท่านถือว่าเป็นคนที่ห่วงใยวงการกล้วยไม้ไทยมาก
ครับ ครับ
แล้วก็มีโอกาสไปพบกับท่านในงานด้วย
ทุกวันนี้อยากเปลี่ยนทรงไหนก็ง่ายค่ะ เจ็ดวันเจ็ดทรงไม่เคยซ้ำ ชอบเปลี่ยนขนาดเนี้ยต้องมีผู้ช่วย นี่เลย แชมพูดอกบัวคู่สูตรซีรั่มที่ช่วยให้เส้นผมชุ่มชื่น ช่วยปกป้องเส้นผมที่ต้องสระเซ็ตไดบ่อยๆ และยังอุดมด้วยคุณค่าสมุนไพรธรรมชาตินานาชนิด หอมนุ่มลื่นขนาดเนี้ย นี่แหละค่ะ ผู้ช่วยของคนชอบเปลี่ยน
แชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรซีรั่มเพื่อผมสวยดูสุขภาพดียังเป็นธรรมชาติ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการธรรมะดีๆค่ะซึ่งเป็นรายการที่จะนำหลักธรรมคำสอนจากพระอาจารย์ต่างๆมาฝากคุณผู้ชมรวมถึงกิจกรรมและก็สาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะทุกวันศุกร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง